ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่กันในเกม Anime Vanguards นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนวันนี้นะครับเราอยู่กับเสี่ยในช่องของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเพื่อนๆดูเสื้อซะก่อนนะโอ้โหเสื้อที่บ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคลมาอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะใช้ 1,500 Reroll ตรงนี้นะครับมาสุ่ม trade กันนั่นเองเนาะนี่แวะขายของอีกรอบนึงนะฮะคนดูเสื้อข้างหลังโอ้โหสวยมากเลยนะฮะเนี่ยใครทำนะฮะอยากรู้จังเลยนะครับผมใครอยากได้นะครับก็ลิงก์ซื้ออยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ตัว18 Robux เท่านั้นนะครับเสื้อสวยๆแบบนี้นะครับช่องเราเป็นคนสรรสร้างขึ้นมาเองนะครับผมนี่ยันที่ผมทำมาเองเลยนะใส่แล้วดวงดีครับทุกคนเขาว่ากันอย่างนั้นดวงดีไม่ดีไม่รู้นะฮะแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเราดูรหัสเสี่ยคนนี้กันนะครับผมว่านี่ขนาดรหัสใหม่เขานะครับผมคนนี้นี่เป็นแบบท่อน้ำเลี้ยงช่องเราเลยนะครับคุณดูฮะว่าเขามี Monarch กี่ตัวแล้วคุณดูฮะว่าเขามีเสื้ออะไรอยู่นะครับก็ตามนั้นนะ YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยขึ้นยันยังเสี่ยกูสั่งมาบอกให้เปิดยันนะฮะเรียกได้ว่า boost ดวงนะครับผมได้เลยฮะมาลุยตัวแรกที่เราจะมากดกันนะฮะชื่อว่า Thunder นะฮะนี่แล้วก็มีตัว Lizard นะฮะนี่มี shiny ด้วยนะครับผมเป็นตัวก็อดซิลล่านะฮะและอีกตัวหนึ่งตัวส้มตีเลยวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะฮะ Hollow Knight ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 1,505 reroll ตรงนี้นะครับจะได้ Monarch กี่ตัวเราจะเปิดกันด้วย Thunder แล้วกันนะครับผมซึ่งเสี่ยเขาบอกว่าให้เป็นตัวที่มี marksman นะครับผมเพราะว่าเขากดไปเกือบจะการันตีแล้วเอาตัวแบบการันตีสูตรมากดได้10 roll ก็แตกแล้วไงคุณไม่ต้องเอาตัวที่ใกล้การันตีไหมผมกดล็อก เซิร์ฟแรกนะฮะการันตีไม่ใช่เซิร์ฟแรกนะฮะจัดไปสัก100 roll แล้วกันฮะรูดได้ไหมไม่รูดได้นะฮะ รูดมันๆแบบนี้ ชอบ เสี่ยบอกไอ้ลิกกูเติมมาแพง เซิร์ฟแรกไม่ใช่ว่ะหูหัวจริงเหรอไอ้เหี้ยเสียงดังเหรอ Lawabux ร้านให้บริการ gift game pass รับกดผล Blox Fruits Robux แบบ VIP Server และ ID Pass ตัวละครเทพๆ map Blox Fruits และบริการ Roblox อีกมากมายใครสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันฮะเซิร์ฟนี้แล้วก็กดให้อีก100จะอุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์นี่เสียงดังเนี่ยมันจะแบบตื่นเต้นกันตรงที่มันลุงขึ้นนี่แหละนะฮะแต่ลุงนี้ไม่เอานะฮะขอร้อง เรา ไม่เอาเพื่อนอย่ามาบ่อย ช่วงนี้เขาใช้พลังอะ ช่วงนี้เขาใช้พลังงานนิวเคลียร์แล้วเพื่อนเขาไม่ใช้โซล่ากันแล้วนะหัด in trend ทันซัมโอเคเปลี่ยนเป็นคีไอสัตว์โอเคขอบใจมากไอ้เหี้ยน่ารัก โอ้ยกูว่าเซิร์ฟนี้มันมีอะไรวะเกมเขาดูทรงเขาอยากจะให้เสี่ยเล่นโซล่าจัดๆนะครับผม ไอ้เหี้ยกูว่าเซิร์ฟที่เราได้ลูดว่ะเฮ้ยอีก roll หนึ่ง Monarch นี่ไอ้ขี้ เลนสองฮะมึงคาดหวังอะไรวะ ยาวๆใช่ไหมเอาไปอีกสัก100แล้วกันนะลองเชิง ดูเชิงนิดนึง Monarch แรกไอสัตว์กลับมาโซล่าไง เกมมันบอกเซิร์ฟนี้เซิร์ฟหลอกเว้ยอ้าวไอ้เหี้ยแม่งมาสูตรเดิมเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยแม่งมาเดทไอต่อ ไอสัตว์สักพักอีทีเรียมมา เดี๋ยวกูทำสูตรให้ดูเดี๋ยวกูทำสูตรให้ดูเซิร์ฟเนี่ยเราจะได้โมนา2ตัวเว้ยมึงคอยดู Starbux ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox บริการ Robux แบบกลุ่มและตัวละครเทพๆแบบ Roblox ต่างๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับป่าลิกรับประกันมึงคอยดูแล้วกันเราจะไปยาวๆเลยฮะ ถ้าแตกโมนาก่อน ถือว่า โชคดีแต่ถ้าไม่แตก ผมจะทำให้มันแตกให้ดู อ่ะไหลฮะอันนี้เราไม่มีจำนวนเลข ไม่มีเลขในใจ ไปยาวๆแล้วคุณคอยดู ว่าลิกมือทองโอ้แต่ลุงไม่มาแล้วนะตอนนี้ เอาละใกล้การันตี ไม่ เฮียเสียบอกไอสัตว์เอ้ยกูไม่น่าให้มึงมาสุ่มให้กูเลย โอเคมาแล้วฮะใกล้การันตีแล้วฮะ มาดูกันว่าสูตรนี้มันจะติดไหมไอ้เฮียแต่กูกลัวมันไม่ติดว่ะ ไอ้เฮียเอ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ย เค เชี่ยอีก30โลเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนไปก็อดซิลล่าลูดก็อดซิลล่ายาวๆเสียงดังอีกแล้วอ่ะโอเครถก็ได้ไอ้เหี้ยแม่งรถจนจะหมดอยู่แล้วนะเฮ้ยเซิร์ฟนี้ถ้าเรากดมาต่ำๆก็ประมาณ700โลแล้วโมนาดแม่งมีสิทธิ์ออกเยอะมากแล้วคุณคอยดู เซิร์ฟนี้แหละ กูลงหลักปักฐาน ลงหลักปักฐานไอ้เหี้ยแต่ก็ไม่แน่มันอาจจะเกลือนะต้องบอกไว้ก่อน มันเป็นไปได้ เราจะกดตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า reroll จะเหลือ30อ่ะ แล้วเราค่อยกลับไปกดไอ้ตัวเมื่อกี้เพื่อเอาการันตีแต่เราก็ต้องลุ้นว่าเซิร์ฟเนี้ยโมจะมา เฮ้ยเฮียมันเป็นเฮียอะไรนักหนาวะ แล้ว เพื่อน สูตรนี้กูทำแล้วมันไม่เคยแตกนะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  มายัง มายัง <laughs> ชิบหายละ กูว่าแปลกๆแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเพื่อนมึงอย่าทำแบบนี้ ไอ้หนุ่ม เอาแล้วว่าอีทีเรียวมาแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วมึงพี่ใหญ่มาแล้วว่ะ อีทีเรียมมาแล้วบิตคอยมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ลึกลึกไอ้เหี้ยลึกไอ้สัตว์ลึกสัตว์เลยอชิบหายแล้วกูว่าเสียกูเจ๊งกระบงว่ะเอ้ยเสีย ไอ้เหี้ยเฮ้ย เชี่ยแม่งไม่มาไอ้สัตว์ยังไม่มาแต่เรามาไกลเกินจะถอยแล้ว เชี่ย เชี่ยแล้วอันนี้เชี่ยแล้วเซิร์ฟเนี้ยเสียต้องเสียแม่งต้องเติมว่ะเสียแม่งต้องเติมเว้ยเสียแม่งต้องเติมจริงๆว่ะคุณกำลังจะได้โมนาด3ตัวในเซิร์ฟเนี้ยแล้วผมต้องไม่ออกเซิร์ฟนี้เว้ยเสียเชื่อผมคุณจะได้โม3ตัวที่คุณอยากได้เลยเว้ยคุณต้องเติมแพ็คนี้แพ็คไอ้เหี้ยอาจจะไม่ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยเฮ้ยมันต้องแพ็คนี้อ่ะขายฝันไม่ได้ขายสูตรนี้จะพังทันทีถ้าออกเซิร์ฟอันนี้ต้องบอกคือเอาง่ายๆคือถ้าเราเติมมาเพิ่มใช่ไหมเราก็จะกดไอ้ตัวเนี้ยให้ pity มันเกือบ 1,500 เหมือนกันแล้วเราก็จะไปกดตัวที่3มันเท่ากับว่าเซิร์ฟเนี่ยเรากดมาเกิน 1,500 ไปแล้วมันเกินค่าเฉลี่ยของโมนาดแล้วโมนาดโดยธรรมชาติจะออกที่ตัวที่3และโมนาด2ตัวแรกคุณก็กดเอาการันตีเข้าใจที่ผมพูดไหมเรียบร้อยเสียงหมด <laughs> ไม่หมดโอ้เสียนี่เขาระดับสุลต่านระดับ donate top 5ช่องนะโว้ยไม่ใช่เล่นๆคนเนี้ย
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้วเฮีย <laughs> ทุกอย่างมันอาจจะผิดคาดก็ได้โมนาดอาจจะแตกตรงนี้เลยก็ได้เว้ยเราไปกดอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่าเว้ยเพราะอย่างน้อยไอ้นี่มัน700แล้วถ้ามันแตกโมนาดเลยอ่ะมันก็เท่ากับว่า700ที่เรากดมาแม่งจะศูนย์เปล่าเว้ยตรงนี้กดไป100เดียวเนี่ยเรากดตรงนี้ก่อนดีกว่าคุณคอยดูกูรูดเลย กูไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อนจริง เดี๋ยวก็มาแล้ว แน่นอนเราไม่มีเปลี่ยนเซิร์ฟมันต้องเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟดีเซิร์ฟเดียวเซิร์ฟเดิม ถ้าไม่ได้ เนี่ยกูพูดตรงๆกูอายเลย กูอายเลย สูตรที่กูภาคภูมิใจ เอาฮะไหลฮะไหลยาว ไหลเลื่อน เหี้ยเซิร์ฟที่แม่งกดส้นตีนไว้สัตว์ มึงเชื่อป่ะถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นแม่งแตกไปแล้ว แล้ว500 500ผ่านไป โอ้ยทีเรียกมาอีกแล้วไอ้คลิป ไม่โอ้คลิปนี้แม่งมันจัดเลยว่ะ เฮ้ยมันก็จะเกินไปแล้ว เซิร์ฟไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่เรากดไป700ไอ้เหี้ยคือยังไงมันก็ต้องได้แล้วเว้ย จริงๆเรากดไป1,500กว่าโลไอ้เหี้ยมันจะ2,000 3,000โลนะ มึงบ้านะเฮ้ยไอ้นม ไอ้นม เชี่ยเอ้ย คือกูก็ไม่รู้ไงว่า700โลมันจะไม่ได้ไงไอ้เหี้ยถ้ากูรู้ว่า700โลมันจะไม่ได้นะกูไปกดตัวก็ซิล่าให้มันเกือบการันตีแล้วมันย้ายมาตัวนี้ดีกว่าไอ้สัตว์แต่กูเชื่อว่ามันกำลังจะได้แล้ว ลองช้าๆไหมมันไม่มีช้าๆคลิปนี้กูต้องการความเร้าใจ นี่ไง มาแล้วหนึ่ง ไอ้เชี่ยหรือว่ามันจะได้อีกอันนึงวะเชี่ยหรือเปล่าวะไอ้เชี่ยกูมีความรู้สึกแปลกๆมีความรู้สึกแปลกๆ feeling มันเหมือนจะมา กูสัก900 feeling มันเหมือนจะได้ เชี่ยกูแพ้เสียงในหัวเหรอวะที่อีก100อะพอละ คือ ไอสัตว์เฮ้ยอย่าเด้งมาดิ ใจคอไม่ดี เชี่ยกูเหงื่อตกจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยไม่เอา เราเอาการันตีเลยไหมผมว่าเราจบดีกว่า <laughs> ไอสัตว์ไอเหี้ยตัวส้นตีนจัดเลยเสียจะเก็บ reroll ไว้หรือเปล่าผมว่าเราใส่ตัวเมื่อกี้สุดแม่งก็คือยังไงก็ได้3ตัวคือยังไง 3,000 reroll ก็3ตัวตกตัวละพัน ไอ้เหี้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาตรงแล้ว <laughs> กูกดให้อีก55 โล55 โล หรือมันเต็มที่ก็100 โลอะ โอ้เชี่ยมึงเสือกมาโลท้ายมาเหี้ยอะไรอย่างงี้วะ แม่งไม่ได้จริงๆว่ะเชี่ยเลยต้องออกจริงๆว่ะสำหรับนี้โอ้ยแม่งเอ้ยเซ็งว่ะไอ้เหี้ยคือกอซิล่ามันใกล้จะการันตีมากๆแล้วอ่ะ กูว่ากดต่อแม่งไม่คุ้มแล้ว กดตัวอื่นก่อนดีกว่าชิโร่ใครคือชิโร่วะเนี่ยนะเฮ้ยเฮียนี่มันเฟดนี่หว่ามาหลอกให้กดจริงแล้วทิ้งไม่มีเยื่อใย ไม่ได้หลอกไอ้สัตว์กูทำมาแล้วแล้วมันได้ผลมาก พี่โอ้ย ทุกอย่างที่ กูทำผิดพลาดมาในวันนี้ แม่งจะถูกลบล้างออกทั้งหมดเลยเว้ยถ้าไอเทรดเมื่อกี้ที่ออกแม่งเป็นโมนาดเว้ย ไอเราก็ติดรูดด้วยไง เซิร์ฟแบบนี้ต้องอีก100จริง เชื่อลิกเรียนมา ลิกเรียนมาลิกเรียนมา ไอลิกมันจบมาสูง วิชาโกเทรดไอลิกมันได้เกรด A ว่ะ เกรด A รุ่นนี้ไม่เคยติด F นี่ผมไอ้เชี่ยเซิร์ฟหลอกอีกแล้วมั้งเนี่ย เฮีย ชิบหายละคือเอาจริงๆอ่ะเราไปเอาการันตีแล้วให้เสียเขาเก็บไอ้เฮียแม่งแต่เหลืออีก200เลยโหชิบหายเลยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยวันนี้ไอ้เฮียเสียบอกวันนี้กูเลิกติดตามมึงละไอ้เฮียกูไม่รู้จักมึงไอ้อีก100เดี๋ยวไปเอาการันตีเลยอีก100ไปเอาการันตีเลย100นี่แหละ100นี่แหละ ไอ้ลิกมันพูดอย่างนั้น ไอ้ลิกมันรู้ อีก50ไม่คือยังไงกูก็จะเหลือไปให้มันกดการันตีได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เฮ้ย เชี่ยหงุดหงิดไวสัตว์และถ้าโมนาดมึงออกก่อนการันตีนะไอสัตว์กูโกรธนะกูโกรธมึงมากด้วย อย่าอะไรก็ได้เลยวันนี้ที่มึงไม่ออกโมตอนนี้อีกใน9โลอย่าออกอย่านะอย่า โอเคไอสัตว์ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่นะ W W พ่อมันดิ เอาเฮียอะไรมา W วะเสื้อแม่งไม่ช่วยเฮียอะไรหรอวะอยากให้เสียติดตามผมต่อไปนะครับบางทีคนละมันก็พลาดได้นะครับ